สวัสดีครับผมสวัสดีครับมาจีบครับอุ้ยจีบน้องคนนี้ไม่ได้นะครับคุกแน่นอนครับ2 ปี 4 เดือนนะฮะสวัสดีคนนี้ฮะ ทักทายเขาหน่อยสิใช่ปะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> โอเคอันนี้เป็นอาจารย์
โอเคนะโอเคนะ
ที่สอนภาษาญี่ปุ่นแล้วก็เพศศึกษาด้วยเช่นกันนะฮะชำนาญนิดนึง ไปเอาตัวฟรีมันทำไม ร่างกระต่ายก็ดีอยู่แล้วร่างกระต่ายก็ดีอยู่แล้ว เปลี่ยน <laughs> ยังไม่ทันเริ่มเข้าวิชาเลยนี่คุณเล่นกันก่อนแล้วเหรอเนี่ยเล่นนอกวิชาเหรอ
นี่นะ
เมื่อกี้จู่ๆก็หนุ่มเพราะอะไร
โอ้
ฮะ เพราะพี่หนุ่มเรียกหาไง
โอ้ my god วีท่อหลุดมือหลุด เซฟก่อนคุณไม่ได้เลทอะไรขนาดนั้น
ก็ซ้อมนี้
จะซ้อมอะไร
ซ้อม
เดี๋ยว <laughs> มันต้องเป็นหลักการก่อนใช่ไหม
หึ
ก่อนจะเข้าวิชาคือ
วิชานี้
มันต้องอธิบายก่อนไหมไม่ใช่เล่น
เอ้ยเดี๋ยวนะวิชาเนี้ยหลักการไม่ต้องปฏิบัติเลย
ไม่มันมีคำอธิบายว่าไอ้อย่างนี้มันคืออะไรมันต้องมีคำอธิบายก่อน
เออ ใช่ได้ครับ
น้ำของคนโนไหลเต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวโว้เดี๋ยว
ขาในน้ำมีขาด้วย
ผมจ้องพุดดิ้งคุมะอะ
ตัวเมียวางไข่ ตัวผู้ปล่อยน้ำใส่ไข่
น้ำอะไรนะชอบเด้งๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ต้องไปเสริมนะตัวนี้ <laughs> ว้าวเขาขาวมากๆเลยหมายถึงคนข้างๆอ๋อใช่ครับ
หลอดดูด
ขาวมากๆอยากคำก็พอนะฮะ
ไม่อยากได้ความรู้อะไรแล้ว
อย่าได้แบบดูนะ
พอแล้ว ลูก
เดี๋ยว
อี
เอาอย่างไงนะเอฟเฟกต์
เอ้า
เสียงตกเลยเสียงตก
ออกเสียง
เออใช่เสียงตอบ
ตกไปที่ยังมันเชิญยังปุกปุด